ต้มเอ็นแก้วเปื่อยพี่น้องจ๋า แจ่วเพี้ยขมๆ เอามา ถ้วยบักใหญ่เลยพี่น้องจ๋า ผักแพทก็สิมีบักเผ็ด บักพริก แล้วก็สิมีอันหอมแพรวพี่น้องจ๋า ต้นหอมมีส่ำนี้แหละจ้า มีบักเขือนำพี่น้องจ๋า มาเด้อเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้า มากินนำแพทพี่น้องจ๋า บาดโถ เปื่อยอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ กำลังเปื่อยเด้นี่พี่น้องจ๋า มา เฮา เอ็นคอมันน่ะพี่น้อง อื้อหือ แซ่บคัก สุดยอดเลยพี่น้อง มื้อนั้นกินคือว่าแซ่บแซ่บ มื้อนี้ก็เลยขอจัดอีกพี่น้อง เต็มปากเต็มคำบ่ ต้นหอมให้ น้ำจิ้มต้องถ้วยใหญ่ๆ จั่งซี้ก็สะใจ ต้นหอมพี่น้อง พริกสวนบ้านเฮา แจ่วนี่ต้องเฮ็ดขมๆพี่น้อง เข้ากันดีคัก เอ็นมันให้เปื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แซ่บคัก ต้นหอมพี่น้อง หาซื้อซั่วสิได้เด้พี่น้อง เอ็นจั่งซี้ หายาก ผักหลายๆพี่น้อง เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ซะ เอ็นติดน่อง เมื่อเช้านี้พี่น้อง ย่อเสื้อผ้ามัน เจ็บเอ็นเลย เฮ็ดงานหนักหน่อยเดียวเนี่ยบ่ค่อยได้จ้ะเนี่ย เป็นนำบ่ออกกำลังกายแล้วพี่น้อง สุดยอด เสียงเพิ่นเฮ็ดอิหยังวะพี่น้อง แซ่บแฮง คำสุดท้าย ยำนึบๆพี่น้องเอ้ย ป๊าดโถพี่น้องแซ่บแฮงอันนี้แพทสิเอาไปเฮ็ดต้มแซ่บพี่น้องจ๋าเหลือไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋าเอาแล้วนะพี่น้องเนาะคลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แพทเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า